ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะพูดนะรักสกรลาบทราบอ่า FC แนะนำมาบอกว่าให้ไอ้นี่ซอยไปโก้จังหาจังหาแนวแจ้ซอยไปครับอย่าไปสั่นมือ ไอ้รักสกรล้วนๆพี่น้องผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งพี่เตี้ย FC ที่แนะนำมาว่ามื้อนี้ตรงกับวันเข้าพรรษาเนาะบ้าวโพไส้วันศีลวันของพรรษาเฮาต้องมากินลาบงัวอยู่ผีป่าซาพี่น้องผม กับทีมงานของเฮาห้อมซอยลาบ เออได้การแน่นอนพี่น้องผมพูนผีป่าซา เอาขอมาเฮาจัดให้นะครับเด้อให้มาตอนกลางคืนแนวสั้นเฮาจัดให้แล้วพี่น้องผม ส่วนสิแจกตอนไหนบ่ฮู้แต่ว่าเฮาสิกินไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะบ้าโพไส้เนาะเฮ็ดกินแล้วเฮาก็สิไปหาไต้เฮ็ดต่อพี่น้องผม ได้หยังมากินเลยยะนี่
เนี่ยเนื้องัวนี่แหละ
นี่นี่แหละจุนี่แหละ
อืมได้น้องพรก่อนเลยเบื้องต้น อืม
ดีก็มีครับโอ้ยบ่แม่นเพียแม่นดิ
อืมซีนตอนใหญ่ๆสดๆงามๆพี่น้อง พูดนะผ้าขี้ริ้วขั้นแท้หน้า เออลาบใส่ถ้วยเด้อครับเด้อเพราะมีหม้อ ผักก็มี
เอาผักนี่ลงมานี่เอาผักลงมานี่
ซอยลงไปสิ้น โอนต้นพี่น้องผม
ผักผักลงมานี่
เจ้าซอยแนวนี่เจ้าไล่ผู้เฒ่าเด้บ่าวผู้ใส่
อืม
เจ้าซอยแนวนี้เจ้าไล่ผู้เฒ่าเด้เบื้องต้นลาบบ่าวผู้ใส่ดู
ไม่
เพิ่นยำมาได้
มันแม่นบ่แนวนี่พี่น้อง
ผักหยังนี่ผักหยัง
ลาบอีกกระโม
โอ้ยเอาลาบแนวนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง
ลาบอีกกระโม
สูตรยโสเฮ็ดได้บ่ซ้ำแบบพี่น้อง สูตรยโสเฮ็ดได้บ่ซ้ำแบบไผเนาะครับเนาะอืม จัดไป นั่นละใส่แก้วแล้วก็เอาไปคนลงในถ้วยทีเดียวเด้อ มันสิแซ่บเลยใส่เพียลงไปนํ ใส่น้องพอดลงไป ขออนุญาตบาคำเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณยาคุณ ลุงคุณป้าคุณน้องคุณนุ่งคุณพี่คุณอ้ายเนาะครับเนาะ พ่อแม่ผู้สังกษายาสังกสีเฮาหูหูคนบ้ามีขอโทษขออภัย FC เพิ่นขอมาแล้วก็พี่เตี้ยก็อยู่ในนี้พี่เตี้ยแล้วก็พี่น้องทุกคนมากินน้ำกันเลยครับเด้อลาบงัวเอา บอกว่าเอามาสู้พี่เตี้ยกินแนวสัน FC เฮาขอมา ทีมงานเฮาอันใดเฮ็ดได้บอกแล้วเฮาจัดให้พี่น้องผม รับรองเฮาบ่เห็นให้ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง อืม เจ้าแม่นเจ้าคนไอ้น้ำซอด ไอ้นี่เฮาดีเลียดทิมระบ่เลียด
บ่
เออบาดก็ ปึ๊บใส่เลดใส่เลียดที่หลังเด้อเพราะว่าเฮาคนใส่สวยตรงพิธีพิถันจังหน่อย อืม ครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ่าวมี FC ขอมาเฮาจัดให้พี่น้องผมลาบงัวกินตอนดึกอยู่พี่ภาษาเนาะพี่น้องเนาะเป็น อี พี สองแล้วคันในพี่ภาษาคันในป้าเฮ็ดก็เฮ็ดแล้วห่วย อี พี สามแม่ตอนนั้นไปกับโกมีพี่ภาษาบันทางสร้างคันเฮาสิไปพี่ภาษาบันทางสร้างไอ้เตี้ยเราพัน เผาอยู่พี่อยู่ของบันไผก็เลยว่าเออเอามาบันไผซะพี่น้อง มันก็ควานที่แจ้งไปเรื่อยได้ล่ะ ก็บ่เป็นหยัง อืม
บ่บ่ว่าแต่อย่าหันออกไปทางผล
อืม
หันเข้าป่าอย่างเดียว
อ่ะไปไปไป เดี๋ยวบ่าวมีผ้าไปเบิ่งพ่อแม่ผู้ใดกะ โดยมากไทยบันไฟเยอะลาบยโสสูตรอันนี้นายหยังนี่นายสุดที่อายุ ห้าสิบแปดปีนายสุดที่เวลัวน่ารักอายุห้าสิบแปดปีอันนี้คุณแม่หยังนี่ คุณแม่สมบูรณ์ อายุเจ็ดสิบแปดปี เออ โอ้ว้าวแต่ยังสิอ่านบ่เบิดนะคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้เขาพรรษามาอยากมากินน้ำกันเด้อคุณพ่อคุณแม่พุ่นน่ะอีหยังน่ะ อีหยังเสียงแม่แม่อีกแล้วโอ้ยเฮ็ดให้ร้อนหลายเถอะ เอารักผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ซื้อผู้ใดพี่น้อง ซื้อผู้ใด อ่านเอา คิดเอาเบิ่งเอาพี่น้องผมอืม พุ่น พุ่น อืม ข้าวสิ้นแล้วพี่น้องทางนี่ไป เอาซอยลงไป เทลงไปเพียแล้วก็ข้นข้นใส่เลียดด้วยครับเด้อให้พี่น้องได้กินแดงๆน้ำกันเฮามือเข้าพรรษาพี่น้องผมมือนี่ อีพีนี่บ้ามีลงมือแรงเลยตื่นขึ้นมาข้าวแรงบ้ามีสีลงครับ คนโลดกูเอาตอนนี้เลยละไอเตียว่าลาบฉีกกระมวยว่าซั่น ใส่น้ำ
เอาหยังลงก่อน
เอาสิ้นเอาสิ้นมาลง
กินลงก่อน
นี่ละลาบลาบฉีกกระมวยไอเตี้ยเป็นผู้ให้สูตรเป็นผู้ผ้าเห็ด ลาบฉีกกระมวยพี่น้องตลาดตอนต้องเบ่งเบ่งใส่บ้าโพใส่ร่องเอาน้ำซอสเฮาราดดูน้ำขี้งัวเฮา ครับคนออกให้เบิดนะครับอู้ยเข้มข้นไปปั้นเอายุดากงัวกะคักพี่น้อง
งัวก็จะลามอยู่หั่นแล้วไปจกเอาเลยแล้ว
อืม นี่เบิ้งลาบสูตรกินอยู่พี่ภาษาให้ดี สุดยอดบ่ก่อนลาบบ้าวมี กับทีมงาน เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเป็นหยัง เขาต้องลาบแดงๆพี่น้อง เขาต้องลาบแดงๆเนาะครับเนาะเลียดบ่แดงบ่ได้ คนนี่เข้ากันเด้อบ้าวโพไส้เด้อ
ได้
แม่น อันแนวสิหลอกก็อย่ามาหลอกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มื้อเข้าพรรษา คันหลอกกันอยู่บ่ได้ได้ลูกหลานก็ได้
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นก็
เฮ้ยอันส่วนตอนแต่ว่าบ้าโพไส้ดึกเบิดแท้บ้าวมีหู
เพิ่นก็เคี่ยวหมากกำลังเคี่ยวหมากกำลัง
อืม อืม เดี๋ยวนี้กำลังเคี่ยวหมากกำลังเบิ่งแม่นบ่อย่าแจ๋ออกเด้ออย่าแจ๋ออกเด้อบ่ใส่เด้เพียแท้มีอยู่สิแจ๋เพียซั่นบ่
ปิกเหลาคือกันล่ะเพิ่นก็ได้ แม่น
สิแก่ที่น้ำมันลงว่าเสียวใส่มันจะดี
บ่
โอ้สิเอาใส่มันแล้วแต่เอาเลยเอาเลย
เออ
โกโอ้ยโกมีดอยากได้ใส่ โกมีดอยากได้ใส่พี่น้องอืม
<laughs>
มันจังคมดีแม่นบ่ยได้การแล้วพี่น้อง
จัดไปเลยเอาเลื่อนมาใส่
อืม นี่ละของแท้พี่น้องผม
บีนี่ก็ตัวเพียนี่บ่สิแก่อยู่จริง
แท้บ่แท้บ่หูทิมอยากทิมก็ทิมเอาอย่าเอามากลนกับลาบเด้อ ซอยกินดิบเลย คลิปนี้บัดเทีย ผู้กองอีต้องขอโทษอาละกะขอบคุณบ้าบีเจ๋หลายๆนะครับเด้อ สำหรับลาบงัวแล้วก็เหล้าขวดนี่พี่น้อง ได้เราขวดดึงได้ลาบงัวพี่น้องผมกับบ่าวบีเจเพิ่นบอกว่า อ่าอยากให้บ่าวมีกินลาบแซ่บๆว่าซั่นเพิ่นเลยจัดให้พี่น้องผมจัดให้ชุดหนึ่งเนาะครับเนาะลาบงัวแล้วก็เราบ่าวโพไส้กับโกมิดขอบคุณบ่าวบีเจนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมคือบ้าบีเจ
เออบ่าวบีเจเอาบ่าวโพไส้ขอบคุณบ่าวบีเจนะครับผม
ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นอ่า
ครับที่
อ่าเป็นสปอนเซอร์ให้
เป็นเนื้อให้ครับผม
เป็นเสื้อ
ครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้ในครับนี่ เอา แดงพ่อบ่ บรรยากาศแนวนี้กับลักสกวานพี่น้องเอ้ยบ่าวมีอย่างงงเลยว่ามันสิเป็นแนวใดเอ้า มันก็ควรสิแจ้งมาแล้วเด้ล่ะตีสี่เท่าไหร่วะตีสี่กว่าแล้วพี่น้องสัวสิเฮ็ดแล้ว อันนี้อย่าเอาไปใส่ขัวอ่าถ้วยลาบเด้อเออ
เออบ่ใส่บ่ใส่
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเราก่อน
แพง
เอากัวเม็ดจุใส่ให้เบิ่งนะ
เห็นครับ
อืมจุใส่งวดแต่ว่ามื้อนี้ค่อยเตรียมใส่ไว้แล้วเด้ใส่หมูได้ยื่นว่ามันพลอยเนาะเอาใส่หมูดิบ
พอย
บ้าวบ่ใส่จุได้บ่ใส่หมูดิบ
ใช่
โอเคจัดให้ขี้งัวแท้ๆเออ
อืม
เป็นยังไง ผมดีอำลำ
ไม่ ขมแซ่บขมแซ่บจัง
อย่ามาสู้กับ
อืม
ตอนลาบข่อยเด้อ
เออมาเกี่ยวดอก้
เอ ยตอนนี้แม่มันก็น่ากลัว
ได้ขึ้น
อุ้ยตอนเดียวเต็มบวง
เดี๋ยวเจจะ
ปวดไปดึก
เดี๋ยวเจจะเขียวเนี่ย
ลาบแดงๆบรรยากาศพี่ภาษาร้อนๆพี่น้องผม
บ่ได้แต่ยำมันก็
ตอนห้าคนแต่ว่าลาบงัวโคตรแซ่บ
มาเด้อเจ้าที่เจ้าทานก็ได้ก็ได้
เนื้อเสือที่มองนี่ อืมติดมันเดี๋ยวความมัน ความหอมลาบงัว
เอาเลยบ่
อืม
คู่ใจเนี่ยเอาเลย
อย่าฝ่าเลี้ยงใจเย็น
บ่
เลี้ยงอย่าขวางเราคอยเบิ่ง
กูก็เลี้ยงเลยคัน
อืม
คันกูเริ่มกินกินนี่กูต้องเลี้ยง
อืม
มันทำเข็มยัง
ใจเย็นได้ไหมล่ะเนาะ
กินกินคือเก่าหรือว่าบ่ว่าหยังหรอกโอ้ยกูว่าสิเก็บ
เอาดึกออกไป
เม็ดบ่ต้องดอก
แจ้งแล้ว
เกี่ยง
อืม
เราจะไปใช้ข้างนอก
อืมเอา เลี้ยงกับเลี้ยงคนยังบ้ามีไม่ตามใจ
แจ้งเนาะไฟมาแวะตั้งสามวัน
อืม อืม เอาเอาไป อืม
เอาดิให้พวก
อืมเพิ่นก็เอาแล้วว่างหัน
เพิ่นเอาหรอ
อืมเพิ่นเอาแล้ว
ว่ากูเลี้ยงมันว่าง
อืม
เขาไปเรียน
ดึงลงไป
เขาไปเรียนมาไหนเข้ามา
ดึงลงไป อืม สมอยากตัว อืม
บ
อืม อืม
น้ำมันนี่กับ ลาบนี่จะมันพญากันถือกันไปยังเนาะ
อืม
ว่าได้ดอกหาตังค์แล้วรถอืม
อืม มันเอาเอา โคตรแซ่บพี่น้องเอาจุใส่ให้พี่น้องเบิ้ง อืมเอาเข้าไป
เฮ็ดตอนน้อยเนี่ยเฮ็ดตอนน้อยเนี่ยเจ็บแขว
อืม อืม อืม
อืมสุดยอด
ใส่งัวดิบ
แม่งครับบองใส่
ใส่งัวดิบใส่ขี้งัวพี่น้อง บ้าเบิ้งเลยเอาคำนี้อยู่ อืม เต็มบ้วงไปเลย
อันนี้เพี้ยแท้นี่เพี้ยออกจากพกมันคักขม
อืม
ขมแสบ ใจเก็บเขียวเด้อนะ อืม อย่างนี้ก็บ่ขาด
อืม อืม
มันโยนมันร้อนบ่
โอ้ยเขาก็มีมาดิบ้าโพใส่เปิดแน่เปิดแน่
เอาเรื่องข้าวตัว เรื่องข้าวตัว ระวังนะมันพูดอย่างนี้ดิ
เขาเย็นนี่แหละมันจังเอ็นใหญ่พี่น้อง
เพิ่นวางสั่นแล้วโบราณ
เพิ่นว่าซอยจูบ้าโพใส่ซอยตอนห้าโพนนี่คุณหัตตละตอน
แต่มันมันพอเตียก็คือขี่กระมวย
มาเด้อไอเตี้ยเด้อในละลาบไอเตี้ยลาบสูตรขี้กระมวยซอยแนวนี้
เพิ่นว่า
ฟ้าวซอยฟ้าวหนีฟ้าวไปพะนะซอยตอนทอกำปั้นนี่
คือฟ้าว ขี่กระมวยคือเป็นลักหัววะ
อืม
เป็นลักมาแล้วฟ้าวใส่
ไปห้างเที่ยก็ เทิงแบกเทิง
ฟ้าวไล่ว่ากินฟ้าวนี้พี่น้อง
เทิงแบกเทิงกันน้ำกลนนะ
บ่โอ้ย
กันน้ำทาง
เรื่องหาง ว่าจะยินเพิ่นไว้ดีดี
เออย่าน ย่านผู้อื่นมาเห็นนะก็เลยว่าหน่อย
พวก พวกก็
เทิงแบกเทิงกินไก่เต้าท่านเพิ่นว่า
จะโบราณเนาะคือเมอีหลีมันมันโคก
แม่น อืม
มันเท่ซะเท่ถิ่มซะ
ยัง
อืมอืมไม่เยอะบัดเยอะจะได้จำ
อืมมันก็นี่ก็ขมแสบเลยกูว่ามันจะได้ เยี่ยมแสบ
ผู้ใดอยากให้ทีมงานเฮาดึกบอกสองเท้าดึกให้แล้ว อืมขอบคุณบ้าบีเกียร์หลายๆเลยครับเด้อ โอ้ยอย่ามาจับ
เป็นว่านำไว้นำรีบเปียกบัก
นี่เราขันเปียกไปเนี่ย
ก้านอย่างกันว่าไหวเลย
อืม
เต็มอันนี้พอที่เปียกกับตายแล้วมันจะไว้ลงนี่เลย
อืม ว่าตายดอกเขาไม่เห็นอยู่ตายเสีย ยังกินได้
มันมีอันเยอะมัน
อืม
บ่เกี่ยว
มีแต่หน่อย
อืม
ก็เลยเมื่อ กันบ่มีผู้มา หาว่าจะก็ยำได้เนาะคือบ่มีผู้มาหากูเนาะเลยเนาะ นั่นได้เลยเป็นเก่า พี่น้องโอ้เขาบักแดงครับผม
เอาเข้าปาก เอาเข้าปาก
มันก็ได้เรามันก็ได้
เอาไป อืม
โอ้ ถ้าถ้าอมไปซื้อกันยังไงครับ
อืม
เพราะว่ารสชาติมัน
พูนน่ะยุ่งกะลายพี่น้อง
สุดยอดเลย
ยุ่งกะลาย
ธรรมดาแล้ว
อืมนี่แหละกินอยูเยอะซ่าที่ให้กินคือจังนางโตบ่ได้พี่น้อง
ว่ามักรู้แล้วมาถึงสี่ โดยบรรยากาศแบบนี้ ก็มาดู ผู้คนมัก คนสั้นเสียงหยำเด้เนาะ
สุดยอดมาก
ยำกลุ่มกลุ่มคนสั้นเสียงหยำ
ใช่เลยมันก็ มันก็ลูกแม่หนึ่งเขาหนึ่งเขา
มันก็จะลุกหนึ่งเขาบ่ไว้ยังไงมันอยู่นอนตัวมันแจ้งเขามันเรากังเว้น
ฮะ มันก็แม่นอยู่
อืม
มันเป็นหัวเขา เขาบ้านเขาสร้างบ่
ก็เป็นบางคนดอก
อืม
บางคนก็ หากินก็มา
อืม
บางคนก็ว่า
ทำหากินเสียเนาะ
คนเขากินแรกกันนะว่าซั่นว่า
คือพวกเก็บเห็ดคือกันเนาะ
อืม
บางคน
บ่คือกันอันนี้ก็มาก็
มันก็จะได้ชีวิตแบบเฮานี่บ่
ก็เฮา แม่น
ผู้ไปผู้ตื่นผู้ผู้ไกลผู้นอนคือกันเลยพี่
อ้าว อืมบ้านนี้ เอา
โอ้ยลืมพี่น้อง ลืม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  ขอตัวหลายๆครับเอา นี่ละ เอาลูกหลานคนยาบาดข้ามมาทางพี่ละเอา ขอว่างไว้นี่เด้อครับเด้อ นะว่างไว้มองวานตุบงูลาบงัวน้ำกันเราเลวบ้ามีกระเทศเราละเอา แต่อย่าว่ากันรักไม่รักเก้าพี่น้องผม คุณน่ะรักรักไม่รักเก้าก็อย่าว่ากันนะครับเด้ออืม คุณ ว้าว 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 เอาควันสีแจ้งมาแล้ว ควันสีแจ้งมาแล้วพี่น้องอีหยังแม่แม่อยู่ทางพุ่นพี่น้องผม มาเด้อมากินลาบงัวอีหยังแสงแม่แม่อยู่ทางพุ่นบ้ามีบ่ฮู้ดอกคนคือผีพี่น้องแต่ว่าก็เอื้อนไว้ก่อนเนาะครับเนาะอืม บ้ามีบ่ฮู้ว่าคนคือผีเด้อครับเด้ออืม เอื้อนไว้ก่อนพี่น้องผม ไป กาถือเป็นการรบกวนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าปู่สังกษายาสังกสีคุณพ่อคุณแม่ก็บ้ามีขอโทษขออภัยมากินลาบงัวนำกันเลยครับเด้อ เอฟ ซี เพิ่นขอมาอืมขอบคุณครับ
มาที่ว่าอั่น แต่อัน ยามมื้อเว้นนอนบ่แม่นเด้เพิ่นก็เอาหากินยามยามซ้ำยามมื้อคืนเพิ่นคือกัน
อืม
ผู้ผู้อันผู้บ่หากินนี่ก็นอนผู้ถ้าซื้อก็ได้
โอ้ติดมัน
แม่น
มันก็คือกันนะครับอัน
กินมันตัวแห้งแสบกูตั้งคนเที่ยว
กับแบนยื่นแล้วแชวบ่ดีจักคนนี่แหล้ว
เที่ยวคนเที่ยวดีว่าแต่ว่ากินที่มันเหมือน เมื่อโยกกินกับอัน ยังกับพวนขายอยู่บน เนี่ยเชียงอะไรเงี้ยลืมซื้อแล้ว เมื่อบอกกูจุ
แสงแมบแมบอยู่ป่า สองแสงคนมาหาเห็ดคือพี่น้อง แมบแมบอยู่
นี่แหละครับเพราะว่ามามันเห็นรถคันนั้นเพิ่นก็มาหาเห็ดด้วยกันเนาะ กินแล้วห้อยไปหาเห็ด
มามาแล้วเอิ้นสู่เอิ้นเขาเจ้ากินเนาะ
อืมบอกว่ามันจะมาเข้ามาที่แหละ
กันผีคนบ่ฮู้
ว่าแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้ว่ากันมาหลาย
หากินไผกินไผนั่นแหละผู้ใดหมัน พ่อไก่อยู่ไสบ่คือบ่มาเสียบุเนาะเฮ็ดปัวบ่ทันเกิดบ่
อืม
พ่อไก่เฮ็ดปัวบ่เกิดเราเราจักเวลาบ่จัก
อืม
เมื่อนั้นเอาไก่แล้วก็
เอาเดี๋ยวพี่เตี้ยยกไป
ใส่กัน
เดี๋ยวพี่เตี้ย
ครับผม
อืมเดี๋ยวพี่เตี้ย
กินเพื่อ
อืมเอาก็มิดเดี๋ยวพี่เตี้ยกับพี่น้องทุกคนเดี๋ยวพี่เตี้ยกับพี่น้องทุกคนเป็นอีหยังของมักๆปานนั้นถามหาถามหา พอลิ้นพอลิ้นแรงแน่มันทำท่านี่กินลงไป
กูละสั่ง <laughs> ปานอยู่เนาะ
ของมัก
ม่อม
ยิบยิบยิ้มยิ้มบ่มักพ่อเม็ดแนวนี่กินลงไป
บ่บ่ยิ้มดอก
บ่แม่นบ้ามีบังคับเด้นะครับในความเป็นจริง
บ่บังคับครับผม
พ่อบ้ามาถามหาถามหา
ครับครับมักอีหลีครับผม
เออพ่อถามหาถามหาพ่อลิ้นให้ไปจักเบียดสองเบียด สินั่งกินแบบชิวๆมันบ่ได้เด้
อืมครับครับ
ผสมอย่างไรเลย
อืมบ่สมอยาก
แม่น ตั้งใจมากนะเพิ่นพามากินครับปานนี้จังไดเนาะกับกินกับ
อืม
ลาบงัวเนาะ
อืม
ลาบงัว
บ่มีเลี้ยวบ่มีตัดต่อทุกคำเว้าออกมาจากหัวใจเบิดพี่น้องผู้ใดเว้าจังใดว่ามีบ่ตัดเพราะมันเป็นตัวตนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นพี่น้องผม
ครับ เขาว่ากันกินกินงัวบ่กิน
แม่น ว่าแต่ละคนนี่ออกมารูปแบบใด
อืม อืม
กินลาบว่าซั่นบ่กินเหล้ามันก็บ่แม่นเนาะ
อืม แล้วแต่ครับ
ครับ ครับมันต้องแก้ข้าว
เอา อืมอืม อืมอืม
เพราะฉะนั้น
เฝ้ากินเฝ้าเมาเฝ้าเฝ้าไปทั่ว
สามคนกับเอาไก่
อืม
เอาไก่กันใส่ออกมา
อืม
บ่ มัน
ได้เลย
เว้าได้บ่นี่รถรถว่าเราเศร้าสูบยา
ฮะ
ยาเลยเศร้าอยู่แต่ว่าอันนั้นเราเศร้าอยู่สมุนไพรเรา
ทราบบ่
เออนั่นแหละสมุนไพรอีเขียวเขาเอิ้นอีเขียว
อืม
มาหันข่อยบ่จัก
บ่แล้วถามเรา
ดาบโคตรแดงเลยพี่น้อง
เศร้าเศร้าบ่แล้วที่ลาว่าซั่นเราว่าจังซี่ซื่อ
เออก็คันว่าคันว่าเศร้าก็เศร้าตัวเนาะ
แต่ว่า บ่แล้วเราว่าอยู่แต่ว่า เราเศร้าได้ไปจนสมุนไพรแล้ว
อืมก็หมายว่า
โอ้บ่เสียดายเลยครับอัน เอฟ ซี ก็ได้แซ่บครับโอ้ยคันจะอยู่ใกล้ๆกันเด้เนาะ
อืม
เออ
ผู้สปอนเซอร์ผู้ทั้งหลายก็ได้ครับผม
พ่อยดีไหมสิน พ่อยดี
นิ่มดีกว่า
อืม
ว่ากินดีซะดิน
ประเภทลิ้นเรานี่หามาใส่บ้ามี อืมจับไป จับไป
กูสิตกรถดีไป <laughs> เว้าหยังเว้าบ่จะฟังเลย
อืม
โอ้ยสุดยอดครับผม <coughs> คนปากเว้าบ่เก่งว่าซั่นก็ ยามมองสิเอาจริงนี่เว้าบ่เป็น
เฮ้ยตอนนี้แม่มึงกันนะ
ขอบคุณนะครับบ้ามีครับผม
ตอนเดียวเต็มฝ่ามือพี่น้องผมจวด
พิสูจน์เรามั้งครับผมโอ้
เสือดิมังนี่มีความมั่นแล้วครับความหยาบ <laughs> บอกเลย
ครับ ถ้าผู้บ้าน
มากินกับพี่กับน้องอยู่ที่ปราสาทตามคำของ FC เนาะครับเนาะจัดให้แล้วรอบเลิกกินไปกินมามันก็ขวานสิย่างแล้วพี่น้องผมว่าเป็นหยังกินไปเรื่อยๆ
นี่เพิ่นว่าเพิ่นว่า
ขออนุญาตบากคำคนแล้วนะพี่น้อง
เพิ่นว่าจุเด็กเนาะ
หากผู้ใดมีโทรศัพท์มีใดเผาให้พี่เผาให้พ่อให้แม่ตอนเขาสากครับเพิ่นก็สิได้เบิ่ง YouTube ช่องบ้ามีเด้อครับช่องอีสานบ้านข่อยเองเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าปู่สังกะสายาข้าสังสีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ คุณน้องคุณลูกทั้งหลายเนาะครับเนาะที่อยู่นำกัน
พี่น้องทุกคนเด้อหักกันแข่งกันครับผม
ก็หวังว่าทุกคนที่มีความสุขเนาะครับเนาะอืม
ผู้เบิ่งก็ให้มีความสุขคือกันแหละครับผม
อืม อืม
อันนี้ก็จังไดเนาะก็
อืม
มันเคยกินยามมื้อเช้ายามใดขวัญที่แจ้งไปซั่น
อืม
กินแต่กลางเว้นไรก็บ่ยังบ่เลย
อืม เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยบ่ต้องซีบ่ซีเบ้โก้ คิ้วเจ้าของกินไปเลย ขันขวางมักอย่าไปตีอย่าไปหิเพราะว่ากันหิเจ้าของก็กินคือเก่านั่นนะเราดกลงไป
บ่
ให้มันสมอยากนะจี
อืม
แม่ม
ให้สมอยากสมหิวนะ
ว่าถึกว่าถึกใจครับบ้าหัวใส่
เออ อืม
เลยครับ
มีการหลัวให้กันเบื้องแถพี่น้อง
อืมเออโอ
อืม้
สม
เกี่ยวสุดท้ายท้ายสุดเด้อครับเด้อ
สมเป็นผู้เจ็บ
เอาเนี่ยให้ เอาให้
เออให้เจ้านะมันมันถ่ายที่เจ้าเจ้า
ดึงลงไป
เจ้าเจียวขวดอยู่ไปให้เรา
ของมักเดี๋ยวไปตีครับ
แม่น
บ้านเฮาเขาว่าว่า
บ่ละบ่บ้านเฮาโก้มีตัวคือกันนะครับผม
อืม
กินให้สม
มาเบิ่งกันแบบเลี้ยวท่าว่ามีสิบ่ตัดบ่ต่อได้ใดทั้งสิ้นว่าเราเบิดขวดนึงแล้วอ่า คำบอกคำจาพฤติกรรมของแต่ละคนที่เป็นแนวใดเดี๋ยวก็หูพี่น้อง
เดี๋ยวอาการ
มันปิดบ่ได้ดอกเพราะว่า อันนี้มันเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัยอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
ยอมรับครับ สังคมนี่มันแม่นทุกอัน
จักน้อยก็มีก็สิสดขี้หัวให้เบิ่งพี่น้องผม
ไม่ไม่
เอาบ่จักหน่อยบ่
บ่บ่
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เลย
คลิปนี้ยอดวิวเป็นล้าน
ไม่บ่บ่บ่ โอ
คันเจ้าสดขี้หัวเหนียว
้ย
ขี้ขี้หัวดิบพร้อม
มันออกเสียงมาไม่ครับ
ออกเสียง
นี่นี่ตะกวนอันนี่ยังไงเนาะ
เฮ้ยสดรวดถ้าใส่หมูดิบข่อยก็ซื้อมาไว้แล้วจัดไว้บ้าพวกใส่ยังสิเอาเป็นว่า
ว่าซ้ำนี่มันอะไร
ต่อไปเฉลี่ยหมูเจ้าไอ้ ดึก
กูอยากให้ได้
ใส่หมูดิบกับเจียวเจียวเจียวสมหมูเจียวขมเดี๋ยวสิจัดให้
แล้วแต่เดี๋ยวหมูดิบนี่
เจ้าสม
เจ้าเดียว
แจ่วสม อันนี้แจ่วสมไม่แจ่วขม
เจ้าเจ้ากินอยู่บ่ใส่หมูดิบจะกินอยู่บ่
กินพวกใส่มาสิยานใส่ดิบ
บ่ โอ้ยเฮ็ดไปตัวบนมีอะไรกูก็อยาก
เมียเจ้าละคิดแล้วคิดอีกเอาสดสด
ตั้งแต่นี้ตั้งแต่นี้ก็ยังดิบอยู่ยังกินอยู่
จากอยู่แต่ว่าหมูเนี่ยนะบ่เคยกินใส่หมูดิบ
อ๋อ
บัดซีนมันคือกินอยู่บ้าน
บัดใส่งัวบัดกินอยู่ที่บ้านใส่งัว
บ่เกี่ยวรัวพันผูหรอกป้า
เอาสดก็มีสิสดให้เบิ่งพี่น้องคลิปนี้ขอล้านวิวเด้อพี่น้องเด้อทุกไลค์ทุกซับทุกแชร์ทุกการติดการตาม
ขวาบ่ เพิ่นอยากได้ล้านวิวอ่ะ
อ่าเอาสดให้
อันนี้นี่คือสมบัติของเรา
แด่บ้าบีเจเลยช็อตนี่
บ่เบิดเด้อ บ่เบิดเด้อ
อืม
บ่เบิดก็บ่เป็นหยัง
ถ้าไปเฮ็ด
อืม
อืมๆเพราะว่ามัน
เดี๋ยวไป
อ่าโอ้ยขี้เพี้ยซื่อๆมันสิเป็นอีหยังอยู่ในถ้วยลาบยังอยู่อยู่เย็น
บ่คันตะกวานมันหลายบ่กิน
ให้สมเหตุสมผล
อืม
ว่าไงไป
อืม
บ่ว่าตะกวานคันตะกวานหลายบ่คันมันมีแต่น้ำมัน
อืม
เอาเบิดให้ได้อยู่เอาเอา
อืม อ่ะดึกเลย
จัดให้ได้อบ่าวมีครับผม
ครับผม
บ่นว่าเฮากินเสียเราเฮ็ดแบบเพื่อหยังบุเพื่อ
อืมละกินไป
เอาเบิ่งเด้อครับผม
อ่ะ
เขาว่าบ้ากับบ้า
อืม
บ่ไม่โง่หรอกว่า
จะดอน
สดฉี่งัวดิบๆพี่น้อง
เอาอ่างหน้าหน้าไฟเนี่ย
บ่ไฟมึงเจ้าซ่องเอาซั่น
เอา
โอ้ผู้ขา
เอาหนึ่ง สอง
สาม
สาม
action
ห้ามดอน
อืม
action บ่ดอน
ห้ามดอน
บ่ดอนข้างดอน
ห้ามดอน
อืม
อืมเอาเอาไปพี่น้องขี้งัวกำลังไหลเข้าปากแล้ว เสียงหัว
ว่าแต่เขาว่า
ว่ามันสูบซ่าเหรอ แน่นอนนี่เหลีย
บ่ action เนาะ action
แท้ครับ
ขี้งัวดิบ
เจอของแท้แล้วพี่น้องเอ้ย
ล่างมึงเลยครับผม
แม่งเราโคตรสุดยอดเลยวะ
เอาพี่เอาพี่
มาปีก้อนนี่ยังมัน
บ่
บ่จักผู้
บอย
บ่จักกับเพิ่นผู้เดียว
เอาเอาเอากินมันเบิดเอา
บ้านเนาะ
ไม่กินก็พอเฮ็ด
กินบ่เบิดก็
เฮาลูกพี่สั่งเนาะเจ้าบ่
เจ้าเจ้าไปขวดเอาไปขวดกินหน่อยเด้อ
บ่ว่าเอารถบ่เป็นหยังไปก็ได้หึเจ้าเอาคันเจ้าเอาก็เอาไป
แซ่บๆพี่น้องผม
ครับผม จัดให้อยู่เด้อบางหันเด้อยังก็สร้าง
บรรยากาศโคตรร้อนกับฟ้าวเนี่ยจะว่ากันพี่น้อง
ครับบ่ว่าแตะเวียนไทยบ่
เขาเย็นกินตะบ้าวี่นี่ละ
มัน
สองท่านนี่ดึกเราไปขวดนึงแล้วพี่น้องพอแล้วล่ะเพื่อสิเอาอีกอยู่บ่
บ่บ่
คันดึกกว่านี่ก็เห็นตัวตนที่แท้จริงของบ้าโพใส่กับโกมิดละสิหนาวเด้
ว่าหันเล็งพอเด้อกูก็ย่านอยู่กันนี่กูเล็งแต่เด็กใหญ่ๆน่ะ เกี่ยวพอดอยู่เนาะ อันตอนที่แรกผมว่าจะมาตอนใส่สินมันข้าวแต่พันคน
เอ้าก็
บ่กล้าจกเรียน
ก็แนวเจ้ามักเนาะ
บ่แต่ว่ามักอยู่มันเบิ่งเล็งเกี่ยวกันพอดเนาะ
โอ้
เดี๋ยวแล้วค่อยพันยาได้วะ เอาอยู่บ่เอาบ่พันก็ได้ เวลา
พันกันนอกนอก
เอา
ครับ
ขอบคุณทุกแรงทุกทรัพย์ทุกการที่การจ่ายกินกันว่าแจ้งพี่น้อง
ครับเด้อครับผม
พี่ป้าประกันได้บ้ามีขอโทษขอไปได้ เอฟซีที่ความมา
จากเขาอีหลี
มากินตอนเลิกให้เบิ่งเนี่ย ลาบงัวอยู่บีภาษาจัดให้แล้วนะครับเด้อขอบคุณบาร์บีเจที่เป็นสปอนเซอร์ในครั้งนี้นะครับเด้อบาร์บีเจเอา
กินทอดแจ้งครับผม
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อกันครับผม
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆ
ครับ